ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเลข ห้า ตัวตรงออก สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด หก เลข สาม ตัวบนออก หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หก เลข สอง ตัวบนออก เจ็ด หก เจ็ด หก เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเลข ห้า ตัวตรงออก สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด หก เลข สาม ตัวบนออก หนึ่ง เจ็ด หก เลข สอง ตัวบนออก เจ็ด หก เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด กดไลค์กดติดตามไว้รอชมผลหวยฮานอยพิเศษเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ